เดี๋ยวมาดูกันนะครับ F สามสิบ ดีเซลคันนี้นะฮะจัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะจูนเป็น stage สองนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงครับผมสักครู่หนึ่ง คันนี้นะครับจูนเสร็จแล้วนะฮะมาดูแรงม้ากันดีกว่านะฮะว่าได้อยู่เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ของเดิมนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงม้านะครับ torque อยู่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะส่วนจูนมาใหม่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะฮะเพิ่มมาสี่สิบกว่าม้าส่วน torque ก็เพิ่มมาเกือบเอ่อต้องหนึ่งร้อยนะฮะใช่เพิ่มมาเกือบร้อยตัวนะครับ สนใจอยากได้สนุกแบบนี้นะฮะควันไม่เยอะดีเซลแรงบิดดึงตึงๆมาอาร์ทอซิ่งเลยนะครับทั้งท่อทั้งจูนนะครับกับ EURO ARTS EXHAUST อี ซี ยู Tuning